หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีอันมีมูลที่ควร กล่าวหาว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นกรณีมีมูลนะครับ ข้าราชการผู้ใดกระทำผิดวินัยให้สอบสวนเพื่อให้ได้ความจริงและยุติธรรมโดยไม่ชักช้าโดยจะต้องแจ้งข้อกล่าวหาสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาเท่าที่มีเนี่ยให้กับผู้ถูกกล่าวหาทราบ ซึ่งจะระบุหรือไม่ระบุชื่อพยานก็ได้ และต้องให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้ชี้แจงรวมทั้งนำสืบแก้ข้อกล่าวหา เว้นแต่เป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะสั่งลงโทษโดยไม่สอบสวนหรืองดการสอบสวนก็ได้เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใดกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงในกรณีดังต่อไปนี้อาจจะงดสอบสวนก็ได้นะครับ หนึ่ง วงเล็บหนึ่งกระทำผิดอาญาจนต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผู้นั้นกระทำผิดและผู้บริหารท้องถิ่นเห็นว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามคำพิพากษานั้นได้ความประจักษ์ชัดอยู่แล้ว วงเล็บสอง กระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงและได้รับสารภาพในเรื่องที่ถูกกล่าวหาเป็นหนังสือต่อผู้บริหารท้องถิ่นหรือให้ถ้อยคำรับสารภาพต่อผู้มีอำนาจสืบสวนหรือคณะกรรมการสอบสวนและได้มีการบันทึกถ้อยคำรับสารภาพไว้เป็นหนังสือแล้ว ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ในส่วนของ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใดกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงนะครับ ต่อมาในข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ยข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใดกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง กระทำผิดอาญาจนได้รับโทษจำคุก หรือโทษที่หนักกว่าจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกโดยศาลเนี่ยมิได้รอการกำหนดโทษหรือรอการลงอาญาไว้ หรือให้ลงโทษที่หนักกว่าจำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ วงเล็บสองละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวเนี่ยเป็นเวลาเกินกว่าสิบห้าวัน และผู้บริหารท้องถิ่นได้ดำเนินการสืบสวนแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุผลอันสมควรหรือมีพฤติการอันแสดงถึงความจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ วงเล็บสาม กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและได้รับสารภาพเป็นหนังสือต่อผู้บริหารท้องถิ่นหรือให้ถ้อยคำรับสารภาพต่อผู้มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนหรือคณะกรรมการสอบสวนและได้มีการบันทึกถ้อยคำรับสารภาพไว้เป็นหนังสือแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นกรณีที่ข้าราชการท้องถิ่นผู้ใดกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับซึ่ง อยู่ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นอาจจะสั่งลงโทษโดยไม่สอบสวน หรืองดการสอบสวนก็ได้นะครับ